ประชาชนจังหวัดตราดให้ความสนใจเลือกซื้อสินค้า ตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 4 นักท่องเที่ยวจองห้องพักในเกาะช้างและจังหวัดตราดจำนวนมาก เตรียมพร้อมสถานที่ก่อนเปิดโรงเรียนวันที่ 1 กรกฎาคม 63 ประชาชนจังหวัดตราดให้ความสนใจเลือกซื้อสินค้า ตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 4 ที่บริเวณศาลา 100 ปีตราดรำลึก หน้าศาลากลางจังหวัดตราด สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดร่วมกับสหกรณ์จังหวัดตราด จำกัด จัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าลดราคา ตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 4 ร่วมกับโครงการร้านค้าประชารัฐชุมชน กิจกรรมเสริมสร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าชุมชน และพัฒนาสินค้าหรือบริการตามศักยภาพของพื้นที่จังหวัดตราด โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มิถุนายน 2563 ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา โดยมีประชาชนในจังหวัดตราดสนใจเลือกซื้อสินค้า โดยเฉพาะสินค้าในการดำรงชีวิต โดยได้มีการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายประชาชนที่เลือกสินค้า โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด รวมทั้งมีการให้ลงทะเบียนเข้ารับ บริการผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ จัดระเบียบประชาชนให้มีการเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 นายวิโรจน์ พิเภก พาณิชย์จังหวัดตราดกล่าวว่า การจัดหน่วยออกจำหน่ายสินค้าลดราคา ตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 4 ในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด 2019 โดยมีการนำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายสินค้าในราคาประหยัด อาทิไข่ไก่แพ็ค 10 ฟอง ราคาแพ็คละ 20 บาท ข้าวสารบรรจุถุงละ 5 กิโลกรัม ราคาถุงละ 67 บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ 20 บาท เป็นต้น อย่างไรก็ตาม นอกจากการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนแล้ว ยังมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดตราดอีกด้วย ทั้งนี้การจัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าลดราคาตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 4 นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองในครั้งนี้แล้ว ยังมีการจัดกิจกรรมที่อำเภอคลองใหญ่ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่ ในห้วงเวลาเดียวกันอีกด้วย สำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวในครั้งต่อไปได้กำหนด โดยกำหนดจัดที่โรงเรียนเกาะช้างวิทยาคม ในระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 มิถุนายนนี้ นักท่องเที่ยวจองห้องพักในเกาะช้างและจังหวัดตราดจำนวนมาก ขนาดกิจกรรมพัก 1 คืนแถม 1 คืน คาดจองเต็มทั้งโครงการ 520 ห้อง จาก 52 โรงแรม จากการที่ทางททท.สำนักงานตราดได้มีการจัดกิจกรรมซื้อห้องพัก 1 แถมให้อีก 1 คืน ที่มีโรงแรมเข้าร่วม 52 โรงแรม และแต่ละโรงแรมได้รับโควต้าห้องละ 10 ห้อง รวม 520 ห้อง นางสาววิยดา ซวง นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดเปิดเผยว่า กิจกรรมนี้มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และติดต่อมาอย่างต่อเนื่อง แม้ในช่วงจัดกิจกรรมที่มีการเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน 2563 นั้น มีโรงแรมที่ร่วมกิจกรรม 52 แห่ง รวม 520 ห้อง คาดว่าเมื่อเริ่มโครงการจะถูกจองเต็มทั้งหมด ทางด้านนายศักดิ์สิทธิ์ มุ่งการ เลขาธิการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดกล่าวว่า วันนี้มีนักท่องเที่ยวจองห้องพักแล้วเกิน 20% จากจำนวนโรงแรมที่เปิดรับนักท่องเที่ยวอยู่ 60% เนื่องจากโรงแรมในเกาะช้างยังไม่สามารถเปิดได้ทั้งหมด ได้ทำข้อตกลงกับทางสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด และประกันสังคมจังหวัดตราดไว้ จึงยังไม่สามารถเปิดได้ อย่างไรก็ตามในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรถยนต์เดินทางเข้ามายังอำเภอเกาะช้างวันละไม่ต่ำกว่า 1,000 คัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านักท่องเที่ยวไทยเริ่มกลับมาท่องเที่ยวในอำเภอเกาะช้างแล้ว
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
เตรียมพร้อมสถานที่ก่อนเปิดโรงเรียนวันที่ 1 กรกฎาคม 63 พร้อมมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2563 นายสมนึก แพทย์พิทักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลตราด มอบหมายให้คณะครูโรงเรียนอนุบาลตราด เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 โดยคณะครูอาจารย์ได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามคู่มือการปฏิบัติสำหรับสถานศึกษาในการป้องกันการแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 ในด้านต่างๆ ซึ่งมีข้อปฏิบัติการที่สำคัญในโรงเรียน อาทิ มีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ จัดให้มีจุดล้างมือ จุดให้บริการแอลกอฮอล์เจล รวมทั้งให้มีการสวมหน้ากากอนามัยตลอด ในขณะที่อยู่ภายในโรงเรียน ตลอดจนจัดให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ลดความแออัด มีการจัดจุดลงทะเบียน รวมทั้งการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ ทั้งนี้ในส่วนของการจัดการเรียนการสอน ได้มีการกำหนดให้แต่ละชั้นต้องมีนักเรียนไม่เกิน 20 คนเป็นต้น นอกจากนี้แล้ว โรงเรียนในจังหวัดตราดเริ่มทยอยเตรียมความพร้อมเปิดการเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563
มองเห็นรากไทรตรงนี้เยอะๆก็นึกถึงว่า ถ้าเราสร้างที่พึ่งไว้ให้ครบๆเมื่อถึงคราวชีวิตสลบจะได้ไม่สลบนานๆนะรากไทรที่เขา ค้ำลำต้นด้วยนะแล้วก็นำสารอาหารขึ้นไปหล่อเลี้ยงต้นด้วยเนี่ยก็นึกถึงว่าชีวิตคนบางคนในโยมที่พึ่งของเขาเนี่ยครบจริงๆเลยนะที่พึ่งการเงินก็ครบ เวลาจนก็ไม่จนนานที่พึ่งเรื่องสุขภาพก็ดีเวลาเจ็บก็ไม่เจ็บหนัก นะที่พึ่งเรื่องความรักของเขาก็ดีคนรักก็ไม่นอกใจที่พึ่งเรื่องเพื่อนฝูงในมิติของเพื่อนฝูงก็ดี นะเขา ไม่มีเพื่อนฝูงที่หักหลัง นะที่พึ่งเรื่องการศึกษาที่พึ่งเรื่องพ่อแม่ โยมลองนึกถึงนะว่าคนบางคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับที่พึ่งที่ทุกมิติของชีวิตเนี่ยครบถ้วนถึงเวลาเขาสลบถึงเวลาเขาล้มมันมีโอกาสล้มแต่เขาล้มไม่นานเท่ากับคนบางคน ทำไมเราเจอคนบางคนนี่ เวลาล้มล้มนานจังป่วยก็ป่วยดักดานทั้งชีวิตจนก็จนดักดานทั้งชีวิต นะมีคนรักมากี่คนก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเรื่องความรักเลยการศึกษาเกิดมาพร้อมกับสมองที่ไม่ค่อยดีพ่อแม่ก็เป็นพ่อแม่ได้พ่อแม่แบบ ปลายแถวพ่อแม่แบบหลังห้องมาเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี ดังเนี้ยท่านทั้งหลายลองนึกถึงว่าทำไมวันนี้ คนเราถึงจะต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นพระพุทธเจ้าบอกให้สร้างบุญให้ครบๆเนี่ยสร้างบุญให้แบบทุกมิติของชีวิต บริจาคทานก็บริจาคสวดมนต์ก็ต้องสวดนั่งสมาธิก็ต้องทำพูดจาเพราะๆก็ต้องพูดนะมองคนอื่นด้วยแววตาดีๆก็ต้องมอง ทำบุญให้ครบๆทุกด้านเพราะสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวจะกลับมาเป็นที่พึ่งแบบครบๆถ้าเราซื่อสัตย์กับคนที่เรารัก คนรักของเราในภพชาติต่อไปก็ซื่อสัตย์ต่อเรา ถ้าเราแบ่งปันคนอื่นให้คนอื่นเขา เราก็จะมีกินทั้งชาตินี้มีใช้ทั้งชาติหน้า ถึงจนก็ไม่จนนาน นะเมื่อไม่เบียดเบียนชีวิตเขาไว้ไม่ล้างผลาญชีวิตเขาไม่ฆ่าเขาเกิดมาสุขภาพก็ดีก็แข็งแรง บางคนเนี่ยโยมรักษาหมอเดียวกัน ด้วยโรคเดียวกันแต่รักษาหมอเนี่ยรักษาคนนี้หายแต่รักษาคนนี้ไม่หายนะเมื่อไม่ได้สร้างที่พึ่งเรื่องสุขภาพไว้ก็ยากที่จะเจ็บน้อยๆส่วนใหญ่จะเจ็บนานๆกันไป นะดังนั้นเมื่อไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยอ่านหนังสือธรรมะไม่เคยนั่งสมาธิ เกิดมา ต่อให้พ่อแม่ดีทั้งคู่เป็นด็อกเตอร์ทั้งคู่แต่สมองลูกก็จะไม่ดีเพราะกรรมที่สร้างไว้มันต่างกันฉะนั้นเห็นรากไทรเนี่ยโยมก็เขาค้ำลำต้นเขาแบบดีมากเลยทีเดียว งั้นชีวิตเราก็เช่นกันถ้าเราสร้างที่พึ่งวันนี้เอาแบบครบๆสร้างทุกด้านทุกด้านทุกด้าน นะพยายามอย่าให้ใครถึงใครเขาจะบอกเอ๊ะทำไมทำบุญจับฉ่ายจังทำทุกอย่างเลยนะก็ต้องทำทุกอย่างสิเพราะชีวิตมันจำเป็นต้องใช้ในทุกเรื่องเนี่ย ดังนี้ข้อคิดจากต้นไทรที่วัดป่าคลองกุ้งที่จันทบุรีวันนี้ก็คงจะได้เป็นแนวคิดสักนิดหนึ่งว่า ถ้าวันนี้เราสร้างบุญไม่ได้ครบในทุกมิติ ชีวิตเราก็คงจะ ล้มและสลบกันแบบนานๆเลยทีเดียว นะรถที่กำลังจะวิ่งผ่านไป นะรถทุกคันที่วิ่งผ่านในชีวิตเราไป ก็คงจะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่า อะไรก็ตามที่มันผ่านชีวิตเราไปมันจะไม่ทำให้เราล้มได้ คนที่เข้ามาในชีวิตและผ่านไปเหตุการณ์ที่เข้ามาแล้วผ่านไปการเงินที่เข้ามาแล้วผ่านไป จะทำให้ชีวิตเราไม่ล้มเหมือนกับรากไทรที่ค้ำต้นอยู่ รถนึกว่าเขาจะวิ่งผ่านเขาไม่ผ่านซะแล้ว บางอย่างก็ไม่ผ่านนะโยมนะ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจค้ำให้ทุกมิติเข้าไว้ถึงคราวสลบ ชีวิตจะได้ไม่จบง่ายๆเจริญพร